สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังเจกันค่ะ แต่เป็นโฮลวีตเจนะคะ ทานร้อนๆหรือว่าจะเก็บไว้สัก สองสาม วัน ก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ไปดูกันเลยไหมคะว่านุ่มขนาดไหน
นี่นะคะขนมปังเจเมื่อวานค่ะที่ทำไว้เมื่อวานนะคะพอเขาเย็นตัวลงแล้วมีนาก็เก็บใส่ถุงเลยค่ะเสร็จแล้วออกมาทานก็ยังนิ่มอยู่อ่ะยังนุ่มนะคะเห็นไหมคะ แต่เป็นชิ้นหนาหน่อยนะ อ่ะ ฟาร์มฮักไม่ได้กินตังเราหรอก ดูนะ จริงๆแล้วอะค่ะใช้น้ำนมข้าวโอ๊ตเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะแล้วก็ใช้น้ำเปล่าอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงใครจะใช้เป็นน้ำนมอัลมอนด์น้ำนมน้ำเต้าหู้น้ำอะไรได้หมดนะคะผสมกันลงไปแต่ว่ามีนาจะบอกว่าตัวมีนานี้จะใช้น้ำนมข้าวโอ๊ต ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันอร่อย อุ่นๆหรือเย็นก็ได้นะคะแต่ว่ามีนาใช้อุ่นนะเพราะมีนาจะพลูฟยีสต์ก่อน เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงสองครั้งเข้าใจใช่ไหม น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไป น้ำนมธัญพืชทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะแล้วก็ยีสต์ค่ะยีสต์ผงสามช้อนชาใส่ลงไป คุเลคุเลค่ะคุเลคุเลทุกอย่างให้เข้ากันนะคะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะพองอืดขึ้นมา ระหว่างที่เรารอนะคะเรามาผสมแป้งกันก่อนดีไหมคะแป้ง มีแป้งมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะมีนาไม่มีแป้งขนมปังถ้าใครมีแป้งขนมปังนะคะใช้แป้งขนมปังเดี๋ยวจะสรุปแป้งให้นะจ๊ะ นี่คือแป้งโฮลวีตนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมเดี๋ยวค่อยสรุปแป้งให้เพราะว่ามันจะต้องดูตอนนวดอะค่ะตอนนวดแป้งอะเท่านั้นเองมีแป้งขนมปังนะคะในนี้มีแป้งขนมปังกับแป้งโฮลวีตนะคะ ใส่เกลือลงไปจ้ะเกลือป่น ไว้ ใส่มาเยอะเชียวใส่ไปแค่หนึ่งช้อนชาก็พอค่ะใส่ไม่หมดนะ ไม่ต้องทำอะไรยากๆนะคะทำง่ายๆค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะส่วนผสมนะคะอัตราส่วนนะ แป้งโฮลวีตหนึ่งส่วนแป้งขนมปังสองส่วนนะคะ เดี๋ยวจะ บอกให้ว่าใช้แป้งโฮลวีตเท่าไหร่ใช้แป้งขนมปังเท่าไหร่นะ เสร็จแล้วเห็นนะ เรียบร้อย เอาตัวเนี้ยค่ะ เอาตัวยีสต์ของเราเนี่ยค่ะขี้เกียจรอเทใส่ลงไปเลยค่ะคนก่อน จะนวด นวดเครื่องนวดมือได้หมดนะคะ คน นี่ พอแป้งเขาลวกกันเป็นก้อนนะ พอแป้งเขารวบกันเป็นก้อนนะคะ เอาออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาอาวุธประจำกายออกมานะคะ คือ ที่ปาดแป้ง เนี่ย พอรวบรวบแป้งเขาใช่ไหมแป้งเขาก็จะมีค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างแห้งนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ เรารวบรวบแป้งเขามาให้มันเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็แผ่แป้งออกมา เพราะว่าเราจะใส่มาการีนนะคะ มาการีนเนี่ยทำมาจากพืชนะคะ มาการีนอุณหภูมิห้องนะคะ ยี่สิบห้ากรัม ยังไม่ได้สรุปแป้งให้นะ เสร็จแล้วเราก็จะนวดค่ะ เทคนิคเดิมนะคะ นวดให้เขาแบบ ให้เขารวบกันเป็นก้อนก่อน เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้ง แล้วเราก็จะมานวดอีกที ถ้าใครมีเครื่องนวดนะคะ นวดได้เลยค่ะ จนเขาขึงเป็นฟิล์มอะ ใส่เครื่องนวดได้เลย นี่ ตัวนี้ถ้าใส่แป้งโฮลวีตนะ ถ้ายังพอนวดได้นะคะ อย่า อย่าเติมแป้งนะ เอาแบบว่ามีนาจะบอกว่าอะไรเดีย เอาให้เนยเนี่ยเขาหายเข้าไปกับเนื้อโฮลวีตก่อน ถ้านวดไม่ไหวจริงๆ แฉะจริงๆ แล้วค่อยเติมแป้งนะคะ แต่ตัวนี้มันยังนวดไหวอยู่เห็นไหมมันยังคือความแห้งไง นี่ไง มีนาทำนิดเดียวนะ มีนาทำแค่โลบเดียวนะคะ เอาที่ปาดแป้งเนี่ยค่ะ ปาด มันนวดง่าย สูตรมีนามันไม่ได้แฉะ นี่ไง เห็นไหมคะว่าไม่ได้เติมแป้งเลย อันนี้ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องนวดเพิ่ม คือถ้าเราอยากให้เขาแบบนุ่มจัดๆจริงๆอะนะ นี่ เดี๋ยวจะต้องนวดเพิ่มนะคะ นี่นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ มีนาใช้หนึ่งถ้วยตวง ส่วนแป้งโฮลวีตเนี่ยค่ะ มีนาใช้ครึ่งถ้วยตวง น้ำหนักทุกอย่างชั่งไว้ให้หมดแล้ว พอนวดนะคะ นวดให้เขาแบบว่าเนี่ย เนี่ย นวดให้เขาแบบไม่ติดมือค่ะ คือเนยอ่ะสามารถหายละลายเข้าไปกับตัวแป้งได้ เราวางไว้แบบนี้ ความมันไว้ เหมือนเดิมค่ะ เราจะพักแป้งไว้ห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็จะมานวดกันต่ออีกหนึ่งรอบ มาค่ะ เราได้แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะ นวดค่ะ นวดไปเถอะค่ะ นวดจนแป้งเขาเนียนอะ นวดสักประมาณห้านาทีนะคะ ถ้าใครนวดไม่ได้ แฉะเกิน เติมนู่นเลยค่ะ เติมแป้ง จะเติมแป้งโฮลวีตหรือเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือ หรือ ถ้าแข็งไปเติมน้ำ เท่านั้นแหละ นวดสักห้านาทีนะคะ หลังจากที่มีนานวดมาแล้วนะคะ ห้านาทีเนี่ย เห็นมาว่าคือเขาก็จะเนียนขึ้น มีความเนียนขึ้นค่ะ ยิ่งเนียนขนาดเนี้ยได้ยิ่งดี นี่คือเทคนิคของเราเห็นไหม มันก็จะได้ฟิล์ม แต่ได้ได้ฟิล์มนิดเดียว คือไม่จำเป็นก็ได้ค่ะ ใครไม่อยากก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องพักแป้งนะคะ เดี๋ยวแบ่งแป้งมาเลยค่ะ วันนี้จะใส่โลฟนี้นะคะ โลฟ สี่ร้อยห้าสิบกรัมได้เลย ใครอยากใส่โลฟไหนใส่นะคะ ทาด้วยมาการีนไว้ก่อน กันกันเหนียวกันเหนียว ปกติแล้วมันไม่ติดหรอกพิมพ์อันเนี้ย แต่ก็ทาไว้ก่อน
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดแป้งเป็นสี่ก้อนค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ก่อน แล้วก็รีดแบบนี้เลยนะคะ
รีบานี้ รีบานี้ ม้วนธรรมดาค่ะ คือมีนาขี้เกียจรีดอะ เรื่องของเรื่อง เอาแค่นี้แล้วกันนะ อ่ะ คือไม่รีดก็ได้อะ ไม่รีดก็ออกมาเป็นทรงอะ อืม ไม่ ไม่เก็บตะขง ไม่เก็บตะเข็บด้วย ไม่เก็บ ขี้เกียจ เอาง่ายๆค่ะ อะไรยากๆ โควิดเจ อ่ะ สุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสำคัญ หาอะไรคลุมไว้ค่ะ พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ให้ขึ้นถึงขอบพิมพ์เลยจ้ะ แล้วเราถึงจะอบได้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วขนมปังอ่ะ ข้างล่างเนื้อเขาจะกองอยู่ข้างล่างเนื้อเขาจะแน่นนะคะ มีนารอให้ขนมปังขึ้นถึงขนาดนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ มีการแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เราชาวแม่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามแถวหรือสี่แถวนะคะ ตัดก้อนเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรค่ะ อุ่นเตาอบนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา หนึ่งร้อยหกสิบ องศาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลือกนะ แต่มีนาอุ่นเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ เดี๋ยวอบเลยไม่ต้องหาอะไรทาหน้านะคะ มีนาอบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ
ทามาการีนก่อนนะคะ น่าจะได้เงาเงา โอ้ย นุ่มเชียว ตะแคงมาเลย นี่นะคะ ขนมปังเจ เมื่อวานค่ะ ที่ทำไว้เมื่อวานนะคะ พอเขาเย็นตัวลงแล้ว มีนาก็เก็บใส่ถุงเลยค่ะ เสร็จแล้วเอาออกมาทานก็ยังนิ่มอยู่ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ความนุ่ม ยังนุ่มนะคะ เห็นไหมคะ ตัดให้ดูจ้า แต่เป็นชิ้นหนาหน่อยนะ อ่ะ ม้วนไม่แน่นก็จะเป็นโรนะคะ เป็นเรื่องปกติ เนี่ย ฟาร์มฮักไม่ได้กินตังเราหรอก <laughs> ฟังเสียงหัวเราะ <laughs> เห็นไหมคะว่าข้างล่างเนี่ยมันยังพองไม่เต็มที่จริงๆข้างล่างเนี่ยพองได้เต็มคือข้างล่างเนี่ยมันสามารถดันขึ้นมาได้อีก มีนายังพักแป้งไม่เต็มที่นะคะ เห็นปะเออ ถึงขนาด เก่งๆแบบนี้ก็ยังมีข้อผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะทำสองสูตรกำลังดีค่ะ สองสูตรเนี่ยก็จะได้ประมาณโลบกว่าๆค่ะ โลบครึ่ง นะคะ
จะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้น้ำอย่างเดียวก็นุ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ ทาเนยถั่วโชว์เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ เจสูตรนี้นะคะ ไม่ว่าจะเจหรือไม่เจนะคะ เราก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวก็ทำได้เหมือนกันจ้า อร่อยนุ่มๆค่ะ บอกเลยว่ายั่วๆ สามวันยังนุ่ม เชื่อใจมีนา ไปแล้วค่ะ